ต่อไปผมจะพูดถึง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเราย่อมอยากจะรู้ว่าใครมีหน้าที่ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ใครก็คือบุคคลธรรมดาอย่างเดียวหรือเปล่า หรือมีใครอีกที่ต้องเสียภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดา ชื่อบอกว่าเป็นบุคคลธรรมดานี่อาจจะหมายถึงบุคคลธรรมดาอย่างเดียวหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะหัวข้อนี้ก็คือ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผู้มีหน้าที่ เสีย ภาษี เงินได้ บุคคล ธรรมดา ใครเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาบ้างนะครับ หนังสือบอกไว้ว่า ผู้มีหน้าที่เสียภาษี บุคคลธรรมดานั้นแบ่งออกเป็น4ประเภท ดังนั้นจำให้ดีนะฮะมี4ประเภท ประเภทที่1ก็คือบุคคลธรรมดา ประเภทที่2ก็คือ ผู้ถึงแก่ความตาย ก็คือเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็ตายนะฮะ3ก็คือกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง และ4ก็คือ ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล ห้างหุ้นส่วน สามัญ หรือ คณะบุคคล ที่ไม่ใช่ นิติบุคคล ก็คือเขาไม่ใช่นิติบุคคลนั่นเองนะฮะ ตรงนี้เนี่ยแบ่งเป็น2ประเด็นเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียน กับคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะฮะ คราวนี้มาดูกันนะฮะหน้าที่ของผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เริ่มตั้งแต่บุคคลธรรมดาก่อนนะครับ คำว่าบุคคลธรรมดาคืออะไร คำว่าบุคคลธรรมดาในหนังสือเขาบอกว่า ในที่นี้หมายถึงบุคคลที่มีชีวิต โดยมีสภาพบุคคลย่อมเริ่มตั้งแต่คลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกและสิ้นสุดลงเมื่อตาย ดังนั้น คำว่าบุคคลธรรมดานั้นไม่ได้จำกัดอายุเลยนะฮะคือคุณคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกเนี่ย แล้วคุณยังไม่ตายเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลธรรมดาแล้วดังนั้นคุณมีเงินได้เนี่ยคุณก็ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเอง ประมวลรัษฎากรไม่ได้กำหนด จำกัดอายุของผู้มีหน้าที่เสียภาษี หรือความสามารถหรือสัญชาติเลยนะฮะถ้าเข้าถึงเกณฑ์ว่าคุณมีเงินได้คุณต้องเสียภาษีเลย ดังนั้น คุณเกิดมาเป็นบุคคลแล้วเนี่ยคุณก็มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเลย โดยไม่ได้สนใจว่าคุณสัญชาติอะไรอายุเท่าไหร่หรือมีความสามารถเป็นอย่างไรไม่สนใจนะฮะมีเงินได้ถึงเกณฑ์ก็ต้องเสีย หนังสือยังบอกต่อไปว่า ในการคำนวณเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิด เป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะฮะ เป็นสามีภรรยากันเนี่ยก็อาจจะ เอาเงินได้ของสามีภรรยาเนี่ยมาคำนวณรวมเป็นของสามีของภรรยาได้หรือจะแยกคำนวณก็ได้นะฮะ เขาบอกว่าให้สิทธิ์เลยในการ ยื่นคำนวณหรือยื่นแยกก็ได้ถ้าเกิดคุณคิดว่าวิธีไหนเนี่ยที่มันทำให้คุณประหยัดหรือเสียภาษีได้น้อยสิทธิ์เนี่ยคุณก็เลือกทางเลือกนั้นสรรพากรก็ให้สิทธิ์คุณนะฮะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ขอขยายความในส่วนของ ยื่นแยกหรือยื่นรวม เงินได้นะฮะของคู่สมรสที่อยู่ด้วยกันตลอดปีภาษีนะฮะ กรณีคู่สมรส ที่เราเรียกว่าสามี ภรรยา นะฮะเราอาจจะ แยกเลยก็คือ แยกคำนวณ ก็คือแยกคำนวณก็คือของใครของมันเลยนะฮะ สามีก็แยกของสามี ภรรยาก็แยกของภรรยา คือไม่เกี่ยวข้องกันเลยต่างคนต่างคำนวณเสียภาษีของใครของมัน หรืออาจจะเกิดจาก2ก็คือ แบบรวมคำนวณ อาจจะ เอาภรรยา ไปรวมกับสามี ก็คือเงินได้ของภรรยาทั้งหมดเลยไปรวมของสามีหรือเอาของสามีไปรวมกับ ภรรยาก็ได้ ก็คือเอามาเป็นของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ หรือ3อาจจะเป็นแบบนี้ฮะก็คือ เอามารวมเฉพาะเงินได้เพศที่2ถึง8นะฮะ ก็คือ เอามารวม กันเฉพาะ เงินได้ ประเภทที่2ถึงประเภทที่8หมายความว่าอย่างนี้ฮะถ้าเกิดเป็นกรณีสามีก็บวกกับเงินได้ของภรรยา ประเภทที่2ถึง8เนี่ย ก็คือเอามาเฉพาะเงินได้เฉพาะ2ถึง8ของภรรยาเท่านั้นส่วนสามีมีอะไรของสามีทั้งหมดเอาไปรวมกับของภรรยาประเภทที่2ถึง8นะฮะเป็นอย่างนี้ส่วนภรรยาตรงนี้เนี่ย ภรรยา ก็คำนวณ ของตัวเอง เฉพาะประเภทที่1เท่านั้นเป็นอย่างนี้นะฮะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ เอาของ ภรรยาเนี่ยภรรยาตั้งไว้เงินได้ของทุกอย่างเลยของภรรยาตั้งไว้ไปบวกกับ เงินได้ ของสามี ประเภทที่2ถึง8เอามารวมกันนะครับโดย สามีเนี่ย ก็คำนวณ ของตัวเอง เฉพาะ ประเภทที่1 เนี่ยนะฮะอาจจะใช้แบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะฮะถ้าเกิดแบบไหนที่ทำให้ประหยัดภาษีมากที่สุดก็เลือกทางแบบนั้นส่วนกรณีที่ผมพูดถึงเงินได้ประเภทที่1ประเภท2 3 4 5 6 7 8เนี่ยตอนนี้ยังไม่เข้าใจนะฮะเพราะว่าผมยังไม่อธิบายถึงประเภทของเงินได้ก็ไม่เป็นไรฟังเอาไว้ก่อนตั้งแต่ตอนนี้ว่ามันจะต้องมีลักษณะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยว พอเข้าสู่การคำนวณผมจะพูดอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้พอให้เข้าใจก่อนว่าสรุปก็คือบุคคลธรรมดานะฮะ ก็มีเงินได้ต้องถึงเกณฑ์ก็ต้องเสียภาษีถ้าเป็นคู่สมรสก็สามารถ แยกคำนวณหรือรวมคำนวณตามที่เห็นว่า ประหยัดภาษีนะครับ ต่อไป มาดูกรณีผู้ถึงแก่ความตาย คำว่าผู้ถึงแก่ความตายก็คือว่า ในปีปฏิทินเนี่ยนะฮะ ในปีปฏิทินเนี่ยที่เราบอกว่า เริ่มตั้งแต่1มกราคมจนไปสิ้นสุด31ธันวาคมของทุกปีเนี่ยสมมุติว่าผมเนี่ยนายมานพเนี่ยมีเงินได้นะฮะพอมาถึงเดือน มีนาคมเนี่ย นายมานพก็มีเงินได้เกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วผมบอกว่าถึงเดือนมีนาคมเนี่ยนายมานพตาย ดังนั้นนายมานพก็คือผู้ที่ถึงแก่ความตายในปีภาษีนั้นเช่นปีภาษีนี้คือปี58ดังนั้นนายมานพเนี่ยก็ตายในปี58เงินได้ของนายมานพเนี่ยนะฮะ ในปี58เนี่ย ที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยเขาเรียกว่านายมานพถึงแก่ความตายในปีภาษีนี้ ก็จะต้องเอาไปเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยคือปกตินายมานพก็เสียอยู่แล้ว ในนามของตัวเองนะฮะแต่คราวนี้เมื่อนายมานพตายเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะต้องมาเสียภาษีแทนนายมานพเพราะว่านายมานพถึงแก่ความตายแล้วไปยื่นภาษีให้สรรพากรไม่ได้แล้วก็ต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาเสียภาษีตอนสิ้นปีนะฮะที่บอกว่าเริ่มแต่1มกราคมปี59จนถึง31มีนาคมปี59เนี่ย ก็ต้องหาคนมา ชำระ ทำหน้าที่แทนนายมานพก็คือเสียภาษีนั่นเองเนื่องจากนายมานพมีเงินได้ที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีเงินได้ที่จากการทำเงินเดือนในช่วงนี้ตายก็ไม่ได้เงินเดือนแล้วก็คือได้แค่ช่วงนี้ก็ต้องเอาช่วงนี้มาคำนวณส่วนหลังจากนี้เนี่ยนายมานพอาจจะไม่ได้ทำงานแล้วเพราะตายแล้วแต่ว่าเขามีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอะไรที่มันงอกเงยขึ้นมาเป็นเงินได้เนี่ย คนที่มาจ่ายแทนเนี่ยก็ต้องมีการเอาเงินได้ที่งอกเงยมานั้นเอามารวมถือเป็นเงินได้ทั้งก้อนในปี58ของนายมานพแล้วก็เสียภาษีแทนนายมานพนั่นเองนะครับ โดยผู้ที่มีหน้าที่ ที่จะไปเสียภาษีนะฮะให้กับผู้ที่ถึงแก่ความตายเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าประมวลรัษฎากรจึงได้กำหนดให้ผู้จัดการมรดก หรือทายาทหรือผู้ครอบครองทรัพย์มรดกของผู้ถึงแก่ความตาย แล้วแต่กรณีเป็นบุคคลที่มีหน้าที่ยื่นรายการ แทนผู้ที่ถึงแก่ความตาย ดังนั้นกำลังจะบอกว่าคนตายไม่มีสิทธิ์ไปยื่นอยู่แล้วนะฮะแต่คนที่เป็นตัวแทนของคนตายคือใคร ตัวนี้ฮะ ชำระแทนคือใครก็คือผู้จัดการมรดก หรือ ทายาท หรือผู้ครอบครอง ทรัพย์มรดก ผู้ครอบครอง ทรัพย์ มรดก ของนายมานพเนี่ยนะฮะ ก็เป็นผู้ที่ไปยื่นชำระแทนในปีภาษีนี้ คำว่าผู้จัดการมรดกคือใครผู้จัดการมรดกนั้นก็คือศาลจะต้องแต่งตั้งให้เป็นผู้ที่ มีหน้าที่มาจัดสรรมรดกโดยแบ่งปันให้กับ ทายาทของนายมานพเนี่ยนะฮะคนนี้ก็คือศาลเป็นผู้แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้จัดการมรดกมีหน้าที่แบ่งสรรปันส่วนมรดก ให้กับทายาทของนายมานพนะฮะ หรือ ผู้ชำระแทนอาจจะหมายถึงทายาทก็ได้นะฮะทายาทคืออะไร ทายาทนั้นแบ่งออกเป็นทายาท โดยชอบธรรมกับทายาทโดยพินัยกรรมทายาทโดยชอบธรรมก็คือผู้สืบสันดานนั่นเองเนี่ยนะฮะ ทายาทเนี่ย แบ่งออกเป็นใครบ้าง เรียกว่าทายาท โดยชอบธรรม หรือ อาจจะหมายถึง ทายาท โดย พินัยกรรม เนี่ยทายาทโดยชอบธรรมก็คือผู้สืบสันดาน นะฮะ อันนี้คือผู้สืบสันดาน คำว่าผู้สืบสันดานก็คือ ผู้ที่เป็นเชื้อสายโลหิตเดียวกันนะฮะอาจจะเป็นลูกหลานเหลนโหลนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรียกว่าผู้สืบสันดานก็คือ เป็นผู้ที่มีเชื้อสายเลือดเดียวกันนะฮะ ได้แก่ลูก หลาน เหลน โหลน ประมาณนี้นะฮะผู้สืบสันดาน โดยชอบธรรมนะฮะ และอาจจะรวมถึง กลุ่มต่อไปก็คือใคร ก็คือบิดามารดา เป็น step ที่2 step ที่1ต้องผู้สืบสันดานก่อน step ที่2ก็บิดามารดา step ที่3ก็เป็นพวกปู่ย่าตายาย step ที่4ก็คือลุงป้า น้าอาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยนะฮะทายาทโดยพินัยกรรมก็คือผู้ที่ได้รับมรดกโดยที่เขียนไว้ในพินัยกรรมนั่นเองนะครับ เนี่ยนะคำว่าทายาทส่วนผู้ครอบครองทรัพย์มรดกก็คือผู้ที่ได้รับครอบครองทรัพย์มรดกเนี่ยนะฮะ ก็มีหน้าที่ที่อาจจะต้องเป็นตัวแทนไปชำระภาษีแทน ให้กับผู้ที่ถึงแก่ความตายในปีภาษีนั้นนะครับ สรุปตรงนี้งงไหมฮะ ไม่น่าจะงงนะฮะก็คือผู้ที่ถึงแก่ความตายก็มีหน้าที่ต้องไปเสียภาษีด้วยโดยผู้ที่ไปเสียภาษีให้ก็คือผู้แทนผู้แทนอาจจะหมายถึงผู้จัดการมรดกซึ่งศาลแต่งตั้งหรือทายาทหรือผู้ครอบครองทรัพย์มีหน้าที่ไปเสียภาษีแทนใน วันที่1มกราคมถึง31มีนาคมในปีถัดไปนะฮะ ต่อไป กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งก็คล้ายๆเชื่อมโยงต่อจากตรงนี้แหละฮะก็คือ นายมานพตายเสร็จ มันอาจจะมีทรัพย์สมบัติของนายมานพเช่นนายมานพเป็นเจ้าของที่ดินและให้เช่าหรือมีคอนโดให้เช่าเนี่ย นะแต่ว่ายังไม่ได้มีการแบ่งใดๆแต่ว่า ไอ้ทรัพย์สมบัติตรงนี้เนี่ยมันงอกเงยเป็นรายได้เข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าให้ผู้ที่เป็น ผู้จัดการมรดกหรือทายาทหรือผู้ครอบครองทรัพย์มรดกเนี่ยนะฮะมีหน้าที่ไปจ่ายแทน ก็คือกองมรดกนั้นยังไม่ได้แบ่งนายมานพมีมรดกอยู่เนี่ยยังไม่ได้แบ่งก็ยังไม่เป็นของใคร ให้กลุ่มคนพวกนี้ไปเสียภาษีใน ฐานะที่ มรดกนี้ยังไม่ได้แบ่งก็ กองมรดกนั้นก็มีหน้าที่ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยเพราะมีทรัพย์รายได้เงินได้พึงประเมินงอกเงยขึ้นมานะครับ คราวนี้ กรณีที่กองมรดกนั้นแบ่งแล้ว นะฮะสมมุติว่ากองมรดกนั้นแบ่งให้กับนายกซึ่งเป็นลูกของนายมานพ นายขอซึ่งเป็นลูกของนายมานพเนี่ย นายกสมมุตินายกได้ไป5ล้านบาท นายขอได้ไป1ล้านบาท ตรงนี้เนี่ยนายกนายขอก็ถือเป็นเงินได้ของตัวเองหลังจากที่ได้รับมรดก ก็ต้องถือเป็นเงินได้และนายกต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในฐานะที่มีเงินได้เข้ามา นายขอก็เช่นกันนะครับ สรุปก็คือกองมรดกถ้ายังไม่ได้แบ่ง และมีเงินได้งอกเงยขึ้นมา ให้ผู้จัดการมรดกทายาทเป็นผู้ที่ไปเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้กับกรมสรรพากรด้วยนั่นเอง สุดท้ายนะฮะผู้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า แบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะห้างส่วนสามัญก็คือมีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ลงทุน ร่วมกัน และ ทำกิจการ ร่วมกัน และแบ่งกำไร จาก กิจการนั้น เนี่ยนะฮะ1 2 3เราก็จะเรียกว่าห้างส่วนสามัญนะครับ เขามีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปเอาสินทรัพย์มาลงทุนร่วมกันนะครับแล้วก็ทำกิจการร่วมกันด้วยนะฮะ แล้วก็ได้ผลกำไรแล้วมาแบ่งกัน เรียกว่าห้างส่วนสามัญนะครับซึ่งอาจจะยังไม่ได้จดทะเบียนนะฮะกรณีนี้เนี่ยคือไม่ได้ไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลดังนั้นสถานภาพของห้างส่วนสามัญที่ยังไม่ได้จดทะเบียน ก็จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วย ขอเน้นนะฮะห้างส่วนสามัญเนี่ยอาจจะจดทะเบียนหรือไม่จดก็ได้ถ้าจดทะเบียนอาจจะเป็นห้างส่วนที่เป็นนิติบุคคลหรือเป็นห้างส่วนจำกัดก็เป็นนิติบุคคลด้วยกรณีที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยต้องไปเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลแต่ถ้าเกิดเป็นห้างส่วนสามัญแต่ไม่ได้ไปจดทะเบียน ก็จะมีการเหมือน มาคุยกันว่าจะลงทุนทำนู่นทำนี่กันไม่ได้ไปจดทะเบียนอะไรเลยแต่ว่า มีบุคคล2คนขึ้นไปร่วมทำกิจการร่วมกันเอาเงินมาลงทุนร่วมกันและมีเป้าหมายว่าจะแบ่งกำไรกันเนี่ยแค่พูดคุยและทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยถือเป็นห้างส่วนสามัญ ที่ไม่ได้จดทะเบียนแล้วก็คือหัวข้อนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อคุณไม่ได้จดทะเบียนคุณก็ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ส่วนกรณีคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลเนี่ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละฮะ ข้อ1เนี่ยเหมือนกัน มีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ข้อ2เนี่ยเหมือนกัน ลงทุนร่วมกันทำกิจการร่วมกันส่วนข้อ3เนี่ย ก็คือไม่แบ่งกำไร แต่เอากำไร ไป ทำอย่างอื่น เช่น บริจาค คือไม่ได้แบ่งเป็นส่วนตัวนะฮะเอาไปทำอย่างอื่นเช่นบริจาคนะฮะ เนี่ยคือความแตกต่างกันอันนี้คือแบ่งกำไรกันส่วนอันนี้ไม่แบ่งกำไรได้กำไรมาแล้วเอาไปทำบุญทำกุศลช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะเรียกว่าคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล กรณีนี้ก็ไม่ได้ไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับ เมื่อเป็นคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลก็เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเช่นกัน สรุปแล้วมันแตกต่างกันตรงไหนฮะแตกต่างกันตรงข้อ3เนี่ยแหละ เช่น ถ้าเกิดเป็นห้างส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียนนะฮะเช่นผมกับเพื่อนคุยกันว่าผมเนี่ย เห็นที่ดินติดบ่อน้ำกว้างนะฮะก็เลยไปเอาเงินมาร่วมลงทุนกัน2คน เอาเงินมาร่วมลงทุนเสร็จแล้วก็มีการทำการตลาดแปะป้ายโฆษณาในการที่จะขายที่ดินแปลงนั้นนะฮะก็มาทำกิจการร่วมกันสุดท้ายขายแล้วได้กำไรส่วนต่างมานะฮะอาจจะซื้อ100,000ไปขาย500,000มีกำไร400,000เอา400,000นั้นมาแบ่งกันก็คือแบ่งกำไร ก็เข้าสู่เป็นห้างส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียน ส่วนกรณีนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากมีบุคคล2คนขึ้นไปนะฮะอาจจะเป็นพวก ชมรมแม่บ้านนายทหาร มารวมตัวกันนะฮะมี2คนขึ้นไป เอาทรัพย์สินเอาอุปกรณ์ที่บ้านเอาเครื่องครัว แล้วก็มาทำอาหารขายนะฮะ เอาทรัพย์สินมาร่วมลงทุนเอาเงินมาร่วมลงทุนกันนะฮะมาทำอาหารขายแล้วก็เอาของเนี่ยไปขายกันที่ตลาดได้เงินมาเนี่ย เป็นกำไรเท่าไหร่นะฮะก็เอาเงินดังกล่าวเนี่ยนะฮะ ไปซื้อ อุปกรณ์กีฬาแล้วบริจาคให้กับหมู่บ้าน ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เอากำไรมาแบ่งกันก็กลายเป็นคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะฮะเนี่ยนี่คือลักษณะนะครับดังนั้น4ประเภทนี้บุคคลธรรมดาผู้ที่ถึงแก่ความตายก็คือบุคคลธรรมดาที่ถึงแก่ความตายในปีนั้นกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งของผู้ที่เคยตายมาแล้วเนี่ยกองมรดกของเขาเนี่ยยังไม่ได้แบ่ง รวมทั้งห้างส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล3กลุ่มนี้ มีหน้าที่เสียภาษี เงินได้บุคคลธรรมดานะฮะที่เรียกว่าอัตราก้าวหน้า ต้องเสียภาษีในอัตราก้าวหน้านะฮะ4ประเภทนี้นะฮะต้องเสียภาษีในอัตราก้าวหน้า ก็เป็นหัวข้อของผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นะครับ